สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเชียร์ช้างศึกกันอีกแล้วนะครับทีมชาติไทยจะกลับมาลงแข่งขันคราวนี้เป็นรุ่นอายุไม่เกิน19ปีนะครับเป็นชุดที่แฟนๆติดตามมาเหมือนกันเพราะว่าจะเป็นชุดที่เราจะมีโอกาสไป qualify เพื่อไปชิงแชมป์โลกครับในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีแต่ว่ามันต้องผ่านด่านก่อนนะครับเดี๋ยวมีทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนที่จะแข่งขันกันแล้วไปต่อชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกการทำงานชุดนี้ก็เน้นย้ำนะครับว่าต่อเนื่องที่สุดเลยนะครับตั้งแต่การบริหารงานของสมาคมกีฬาชุดนี้ของทางบิ๊กออสมาก็จะมีหลายเรื่องราวที่เราจะต้องวัดผลงานจากความสำเร็จหรือว่าการทำงานแบบถูกต้องและมีวิธีการมาโดยตลอดจากเด็กชุดนี้แหละครับไม่ได้กดดันเด็กนะครับศักยภาพน้องๆดีอยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้ต้องดูว่าโค้ชจะสามารถพาเด็กไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จได้หรือยังเพราะชุด 19 ปีเนี่ยต้องเริ่มมองหาเรื่องของผลการแข่งขันและประสิทธิภาพแล้วนะครับเพราะทุกคนพร้อมจะก้าวเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่แล้วล่ะครับอาจจะพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ 300,000 Subscribe ไปพร้อมๆกับผมในปีหน้าแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรานะครับล่าสุดเนี่ยมีการประชุมทีมกันไปเรียบร้อยสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนซึ่งอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยทีมไทยเองนะครับจากข่าวที่เขาส่งกันมาเนี่ยนะครับก็จะใส่ชุดสีน้ำเงินในการเจอกับฟิลิปปินส์ส่วนรูปแบบของการแข่งขันก็แน่นอนนะครับเป็นการเก็บคะแนนสะสมในกลุ่มใครได้คะแนนมากสุดก็เข้ารอบไปอันดับ1กับ2ของกลุ่มส่วนทีมที่มีคะแนนเท่ากัน2ทีมเนี่ยจะตัดสินกันที่ประตูได้เสียก่อน head to head นะครับเน้นย้ำนะครับว่าประตูได้เสียมาก่อนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวได้5คน3ครั้งก็เป็นกฎที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่มีโควิดเป็นต้นมานะครับก็ทำให้มีการเลือกสรรแล้วก็สามารถเปลี่ยนเกมได้เยอะขึ้นนะครับจาก3เป็น5คนเนี่ยวิธีการในการแก้เกมจะเห็นกึ๋นของโค้ชเลยนะครับว่าเขาเตรียมแผน2แผน3ไว้อย่างไรกันบ้างส่วนเรื่องของใบเหลืองใบแดงนะครับก็โดน2เหลืองก็ถูกพักไปอัตโนมัตินะครับส่วนเรื่องของการโดนใบแดงก็แน่นอนนะครับจะถูกแบนทันทีในเกมนัดต่อไปมาตรการโควิดก็เข้มข้นนะครับหากว่านักกีฬาติดเชื้อเนี่ยต้องกักตัวน้อย5วันจนกว่าผลตรวจจะเป็นลบแล้วก็จะนำกลับมาสู่การแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ได้ต่อก็ลุ้นเชียร์กันได้เลยนะครับทีมไทยชุดนี้เนี่ยเป็นชุดความหวังนะครับที่มีซัลบาดอร์ บาเลโร กาเซียกุนซือชาวสเปนคุมทัพต่อเนื่องกับเด็กชุดนี้ตั้งแต่น้องๆเนี่ยอายุ 14 16จนถึงปัจจุบันเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นชุด 19 ปีซึ่งก็มีความพร้อมความต่อเนื่องในเรื่องของการทำงานแล้วก็การเก็บตัวอุ่นเครื่องมากที่สุดในบรรดาทีมชาติไทยทุกรุ่นอายุแล้วนะครับโดยตอนนี้เนี่ยมีโปรแกรมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียก็เริ่มเกมแรกจะพบกับฟิลิปปินส์วันพรุ่งนี้ครับหรือว่าวันที่ 2 กรกฎาคมยาวไปจนถึงช่วงกลางเดือนโดยจะถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชันวิดีโอนะครับหรือว่า VIDIO สะกดแบบนี้นะครับใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ตามลิงก์เว็บไซต์ที่เพจของฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยแปะเอาไว้มาดูความพร้อมล่าสุดกันบ้างนะครับไทยชุดนี้เริ่มเข้าแคมป์ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายนก็เป็นมินิแคมป์เพื่ออุ่นเครื่องกับทางไทนาซิตี้ทีมแชมป์ลีกของไต้หวันซึ่งเราก็แพ้ไป 0-3 ก่อนจะปล่อยนักเตะไปพักแล้วก็มาประกาศเรียก 28 รายชื่อสุดท้ายเนี่ยมาเข้าแคมป์เก็บตัวในวันที่ 20-29 มิถุนายนที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีและก็มีอุ่นเครื่องปิดอีก 2 นัดนะครับวันที่ 23 ไทยก็เอาชนะชัยนาทฮอนบิลชุดเยาวชนไป 3-0 จากการยิงของทางธนาวุฒิโพชัยกองหน้าวัย 17 ปี 2 ลูกและก็ทีกวินจันศรีครับเซนเตอร์แบ็กที่ขึ้นมาโขกอีก 1 ประตูจากนั้น 26 ครับก็เสมอกับทางบ้านบึงทีมดาวรุ่งวัย 17-20 ปีของชลบุรีไปด้วยสกอร์ 1-1 ฝั่งไทยเนี่ยได้ประตูจากทางวินัยเอี่ยมโอดกองหน้าจากบุรีรัมย์แล้วก็เดินทางไปที่อินโดนีเซียในช่วงเช้าวันที่ 29 มิถุนายนล่าสุดก็ลงซ้อมต่อเนื่องไปแล้วนะครับตลอด 3 นัดที่อุ่นเครื่องในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยซาบ้าก็มีการแบ่งนักเตะเป็น 2 ชุดหลักๆก็เล่นกันคนละครึ่งเลยครับชุดแรกเนี่ยจะมีการทดลองปรับเปลี่ยนสลับแข้งใหม่แข้งเก่าหลายตำแหน่งทั้งนาธานเจมส์เซนเตอร์แบ็กเยาวชนจากเบอร์ลี่และก็พลเอกมณีกรเจนเซ่นแบ็กซ้ายจากสุพรรณบุรีที่ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมเจอกับไทยหนานแต่ก็มีข้อผิดพลาดในเกมรับพอสมควรนัดต่อมาครับอุ่นแบบปิดเนี่ยก็มีการลองปรับมาใช้ตัวผู้เล่นที่เล่นกันมานานอย่างกสิดิตกาลสินธุ์แล้วก็ธวัชชัยอินประโคนกลับมาลงชุดแรกอีกครั้งไปก่อนแต่ซาบ้าเนี่ยก็พูดไปแล้วนะครับว่าจะแบ่งนักเตะเป็น 2 ชุดเพื่อใช้ในการ rotation สลับกันเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของชิงแชมป์อาเซียนซึ่งมีโปรแกรมทั้งหมด 5 นัดและก็ต้องเล่นแบบวันเว้นวันไทยเจอกับทางฟิลิปปินส์ต่อเมียนมาเจออินโดนีเซียเจ้าภาพพบกับบรูไนและปิดท้ายกับเวียดนามโปรแกรมเนี่ยก็เอื้อให้เราสามารถสลับชุดลงเล่นแบบที่ซาบ้าพูดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยการเจอทีมหนักๆที่จะแย่งกันเข้ารอบอันดับ 1 และก็2เนี่ยก็จะมีอินโดกับเวียดนามนี่แหละครับซึ่งเราเนี่ยจะไม่เจอพวกเขาแบบติดๆกันก็สามารถใช้ชุดแรกในเกมนัดที่ 1 3 แล้วก็ 5 แล้วก็ไปสลับชุด 2 ในเกมนัดที่ 2 กับ 4 ได้นะครับอันนี้มุมมองผมนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผลการแข่งขันมันจะเอื้อให้เราจริงๆหรือเปล่าบางทีเจอทีมอ่อนเราอาจจะฝืดเองก็ได้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับไทยเล่นวันที่ 2 กรกฎาคมเจอฟิลิปปินส์ 5 โมงเย็นจากนั้นวันที่ 4 เจอเมียนมาเวลาเดียวกันวันที่ 6 นะครับเจออินโดนีเซียอันนี้ศึกหนักเวลา 2 ทุ่ม วันที่ 8 เจอกับบรูไนเตะ 5 โมงเย็นและวันที่ 10 กรกฎาคมพบกับเวียดนามในเวลา 2 ทุ่มรายการนี้ลงทะเบียนทั้งหมดได้ 28 คนเลยนะครับนักเตะปกติเนี่ยในทัวร์นาเมนต์สำคัญจะลงทะเบียนได้ 23 คนแต่ว่าช่วงโควิดอาจจะมีกรณีคือเอานักเตะไปเพิ่มเติมได้เลยจะได้ไม่ต้องมีการเรียกเสริมเวลามีนักเตะติดโควิดขึ้นมาไทยเราเนี่ยก็มีโอลักซอนเอแทมบ้าตัวรุกดาวรุ่งของเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่ถอนตัวไปคนเดียวเพราะว่าน้องเนี่ยต้องไปเล่นในลีกรองของเซอร์เบียกับทีม FK มาตาลักด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลดีลน่าจะจบกันแบบที่น่าจะไม่ทันได้รู้ตัวนะครับเลยต้องเรียกติดทีมชาติตอนนั้นไปโดยจะเดินทางในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้แม้ว่าตามกำหนดเนี่ยนะครับถ้าเราไล่วันดูเนี่ยเขาน่าจะช่วยทีมชาติในรอบแรกด้วยก็ตามแต่ว่าการล่าฝันครั้งนี้ในเวทียุโรปมันก็คือโอกาสครั้งสำคัญก็ถือว่าต้องเข้าใจกันครับเพราะว่ารายการอาเซียนเนี่ยมันไม่ตรงตามปฏิทินของฟีฟ่าตัวของนักเตะเองเนี่ยก็สามารถเลือกปฏิเสธทีมชาติได้นะครับแต่ว่ามุมนี้เนี่ยผมว่านักเตะเองกับทางโค้ชซาบ้าก็คุยกันเข้าใจแล้วเพราะว่ามันคือโอกาสที่นักเตะจะได้ไปฝึกทักษะและก็ไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ทางซาบ้าเองก็ไม่ได้เรียกใครเข้ามาเพิ่มเติมก็ขนไปใช้งาน 27 คนก็น่าจะเหลือๆอยู่แล้วครับสำหรับ 11 ตัวจริงในเกมแรกเจอฟิลิปปินส์ก็คาดว่าจะจัดชุดเต็มสูบเลยครับเพื่อคว้า 3 แต้มแรกคงเน้นชุดเดิมๆที่เคยยกทีมไปใช้งานมาแล้วในชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีประตูเนี่ยถ้าเกิดไม่ปรับอะไรใหม่ก็คงจะเป็นหน้าที่ของณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาลงเฝ้าเสาแผงหลังนะครับไล่ตั้งแต่แบ็คขวาเป็นวาริชชูทองคู่เซนเตอร์มีตัวเลือกเยอะนะครับน่าจะเริ่มด้วยกสิดิตกาลสินจับคู่กับชนภัทรบัวพันธ์และก็มีธวัชชัยอินประโคนเนี่ยลงเล่นแบ็กซ้ายแดนกลางชุดเดิมเขาสิทธาบุญล่ายืนเป็นตัวโฮดิ้งบอลหน้าแผงหลังและก็มีธนวัฒน์สายเพชรไล่ตัดเกมรวมถึงคณะคำยกเนี่ยทำเกมรุกแดนหน้านะครับมีเกริกพลอาบรำอยู่ทางขวาและก็ได้พันธมิตรประพันธ์จากชลบุรีมายืนปีกซ้ายและกองหน้าเนี่ยจะเป็นบทบาทของวินัยเอี่ยมโอดนะครับซึ่งเป็นตัวความหวังในทัวร์นาเมนต์นี้เลยสำหรับรายการนี้แม้ว่าทางซัลบาดอร์ในฐานะเฮดโค้ชจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายแรกคือการพัฒนาทีมโดยทุกคนเนี่ยอยากได้แชมป์แต่จะขอมองไปทีละขั้นเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็มีศักยภาพที่แข็งแกร่งทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามและก็ต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและยกระดับเป้าหมายอีกทีหนึ่งหลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปก็เหมือนออกตัวไปแล้วนะครับคือไม่อยากกดดันทั้งตัวเองและก็กดดันนักเตะด้วยก็บอกว่าไม่ได้สัญญาว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้แม้ว่าตามมาตรฐานที่วางมามองชุดนี้นะครับทั้งการเตรียมทีมความต่อเนื่องและก็อิสระในทีมผมบอกเลยนะครับว่านี่คือการรวมตัวและก็สร้างทีมชาติแบบเป็นขั้นเป็นตอนมีความเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดในทุกชุดของการบริหารสมาคมยุคนี้ภายใต้การทำงานของพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเลยล่ะครับโค้ชซาบ้าเนี่ยสามารถเรียกเก็บตัวก่อนรายการนี้จะเริ่มเดือนละครั้งน่าจะ3รอบนะครับก่อนจะมีเกมอุ่นเครื่องช่วงโค้งสุดท้ายที่ผมบอกว่าเจอไทยหนานเจอชัยนาทเจอบ้านบึงก็แน่นอนปัญหาระหว่างทางก็มี เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเอาตรงๆเนี่ยโดยรวมสมาคมก็ให้ความไว้วางใจกับโค้ชสเปนรายนี้มากเพราะว่ากระแสแฟนบอลส่วนหนึ่งเนี่ยก็สนับสนุนครับซึ่งผมว่าในแง่ของการปฏิบัติงานแล้วก็การต่อยอดความต่อเนื่องน่าจะเห็นภาพจากเด็กชุดนี้มากสุดแล้วนะครับแม้ว่าช่วงโควิดจะขาดการเก็บตัวฝึกซ้อมไปเลยแต่ว่าทั้งโค้ชแล้วก็เด็กชุดนี้โตด้วยกันมาตั้งแต่เยาวชน 14 ปีทีมชาติไทยพอก้าวมาถึงตรงนี้เนี่ยพูดไปพูดมามันก็ถึงความสุขงอมจากความคุ้นเคยกันระหว่างโค้ชกับทางนักเตะรายการนี้มันควรจะเริ่มออกดอกออกผลจากการคว้าแชมป์บ้างแล้วนะครับเพราะว่าก็เหมือนกับเป็นการซ้อมใหญ่ก่อนลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายและเป้าหมายครับคือติดเป็น1ใน4ของเอเชียไปลุยฟุตบอลโลก U20 ในปีหน้าอันนี้ก็เป็นความหวังของแฟนบอลมาตลอดเหมือนกันใครจะบอกว่าไม่เน้นผลงานอาเซียนเดี๋ยวไปวัดในเอเชียก็ว่ากันไปครับแต่สำหรับผมนะครับในมุมสื่อทัวร์นาเมนต์นี้ต้องเห็นทิศทางที่ดีแบบชัดเจนเพราะว่าซัลบาเองเนี่ยอยู่กับเด็กชุดนี้มาถ้านับเป็นปีเนี่ยนี่เข้าสู่ปีที่7แล้วนะครับดังนั้นแน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเล่นของทีมชุดนี้ที่เรียกว่าโมเดิร์นฟุตบอลคือเน้นบิวอัพจากแดนหลัง pattern ขึ้นบอลเท้าสู่เท้าโจมตีด้านข้างแต่กับพื้นที่สุดท้ายที่ต้องเข้าทำเพื่อใส่สกอร์ชุดนี้มีปัญหาตลอดครับยังขาดความเด็ดขาดตั้งแต่สมัย U16 ที่ซัลบาทำแล้วครับเราพลาดตั๋วชิงแชมป์เอเชียรวมถึงชวดแชมป์อาเซียนให้กับมาเลเซียในเกมนัดชิงที่ปีนั้นเตะที่ชลบุรีใครจำกันได้ก็เป็นปัญหาเดิมๆรวมถึงล่าสุดครับที่ยก 90% ของเด็กจากชุดนี้เนี่ยนะครับซึ่งไปลุย U23 ชิงแชมป์อาเซียนที่กัมพูชามาปัญหาก็เหมือนกันคือเรื่องของการจบสกอร์ถ้ายิงได้มีโอกาสปิดเกมด้วยการชนะแต่พออึดอัดต้องมีการแก้เกมเมื่อคู่แข่งจับทางได้ผมยังไม่เห็นการเปลี่ยนตัวหรือว่าแผน2ที่มีมิติมากพอของกุนซือรายนี้นะครับไม่มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เด็ดขาดหรือว่าการเร่งจังหวะเกมรุกในช่วงที่จำเป็นแต่สุดท้ายก็ยังเข้าใจได้ว่ามันมีประเด็นเรื่องของการแบกอายุที่เราเอาเด็กไปเล่นซึ่งถือว่าอายุน้อยกว่าหลายๆชาติในทัวร์นาเมนต์ซะส่วนใหญ่ก็ต้องมาดูนะครับว่าเมื่อถึงเวลากลับมาเล่นในเกรดอายุของตัวเองต้องจับตาดูว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเวลาแก้ไขพอสมควรซัลบาจะทำได้แค่เปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่หรือเปล่าครับชนะตรงนั้นไม่เอาแล้วนะครับวันนี้ต้องวัดผลในพื้นที่สุดท้ายจบลงไม่ลงเข้าไม่เข้าเนี่ยอย่างน้อยขอให้มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับยิงเข้าไม่เข้าถ้าสมมติว่าจะยิงน้อยยิงมากเนี่ยผมว่าเข้าใจได้แต่มันต้องมีรูปแบบความหลากหลายในการที่จะเข้าทำในกรณีที่เจอเกมรับต่ำหรือว่าการเล่นเกมรับการเล่นเกม transition เนี่ยเดี๋ยวต้องพูดกันนะครับแบบที่เป็นขั้นเป็นตอนเมื่อเห็นการลงเล่นในเกมจริงดีกว่าตัวใหม่ๆที่เข้ามาเสริมเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันตอบโจทย์อยู่แล้วครับทรัพยากรเด็กชุดนี้ดีอยู่แล้วตอนนี้วัดคุณภาพโค้ชได้แล้วครับก็หวังว่า ทางซัลวาดอร์จะมีอะไรใหม่ๆมาโชว์พวกเราสักทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะตามดูและเรามาวิเคราะห์หลังเกมด้วยกันนะครับว่าผมมองยังไงเนี่ยและก็เพื่อนๆเนี่ยมองต่างหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเสริมเพิ่มเติมกันบ้างช่วยกันดูบอลแบบพัฒนานะครับถกเถียงกันได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำกันมานานแล้วสำหรับแฟนฟุตบอลที่ดูบอลแบบสร้างสรรค์ไม่ดูบอลเพื่ออารมณ์สนุกมือในการที่จะพิมพ์และคอมเมนต์อะไรแบบไร้สาระไปวันๆนะครับก็น่าเสียดายนะครับเรื่องเดียวก็คือว่าเราจะไม่ได้ติดตามการถ่ายทอดผ่านทางฟรีทีวีเพราะว่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะจบแล้วก็ลงตัวกับช่องใดหรือว่าอาจจะมีการถ่ายทอดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าการดำเนินการตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงๆนะครับถ้าจะให้ทีวีไปซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยต้องทราบล่วงหน้าจากสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยว่าคุณจะส่งแข่งรายการไหนบ้างและบางรายการที่เราสามารถนำมาเป็นเจ้าภาพได้เนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายของการถ่ายทอดสดของเจ้าภาพได้พอสมควรเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากให้ทีมไทยมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของผลการแข่งขันและทำให้ทีมชาติบูมมันต้องมีการถ่ายทอดในทุกรายการนะครับไม่ว่าจะฟรีหรือว่าเสียเงินเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการในเชิงธุรกิจแต่ว่าณวันนี้เนี่ยนะครับถึงเวลาเราก็ต้องมาลุ้นกันว่ารายการนี้จะได้ดูหรือไม่ได้ดูแต่แน่นอนในออนไลน์ก็ติดตามกันได้นะครับในช่องทางที่ผมแจ้งไปถ้าใครยังสงสัยว่ากดดูยังไงก็สามารถไปกดที่ลิงก์ของทางเพจทีมชาติไทยนะครับมีการแปะไว้แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นเชียร์กันนะครับเน้นย้ำฝากเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับวันที่2กรกฎาคมเกมแรกเจอฟิลิปปินส์เตะวันเว้นวันเดี๋ยวความเคลื่อนไหวหลังเกมผมมาเล่าให้ฟังแน่นอนในทุกๆเกมนะครับเพราะว่าข้อมูลของแต่ละชาติเนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันจะให้หาก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มเนี่ยบางทียากเหมือนกันถ้าไม่ใช่ทีมชาติที่เราติดตามอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเผื่อมีของอินโดกับทางเวียดนามเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับในคราวต่อไปวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับคิดไซด์โค้งนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์สวัสดีครับ